สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเข้าเรียน หลักสูตร High Productivity Agent หรือว่าหลักสูตรอื่นๆ ทุกหลักสูตรของบริษัทเลยนะครับว่าถ้าเราได้ทำการสมัครเรียนมาแล้วเรียบร้อย เวลาที่เราจะเข้าไปเรียน เวลาที่เราจะหาลิงก์เพื่อเชื่อมต่อไปเรียนเนี่ยเราจะเข้าตรงไหน โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆเลย อันดับแรกนะครับ ไม่ว่าเราจะสมัครหลักสูตรใดก็ตาม วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นหลักสูตร High Productivity Agent นะครับ ตัวแทนท่านนี้เปิดแอปพลิเคชัน AZL มาแล้ว แอปพลิเคชัน AZL เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเป็นแอปที่สำคัญแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลย ซึ่งจะเป็นห้องเรียนรู้แบบออนไลน์ของพวกเรา แล้วก็ไม่ว่าการจะสมัครเรียนหลักสูตรใดๆก็ตามต้องใช้แอปพลิเคชัน AZL เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เป็นตัวแทนกับบริษัทเราแล้ว ยังไงคุณก็ต้องใช้แอป AZL เท่านั้นนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเวลาที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยจะเข้ามาเรียนยังไง เปิดหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ นี่คือหน้าจอแรกเลย มากดดูตรงเมนูด้านล่างเมนูด้านล่างก็คือเมนูนี้ครับ เมนูดำเนินการนะครับอ่ะเมนูดำเนินการตรงนี้นะ ด้านล่างเห็นอยู่ใช่ไหมเมนูที่ 2 ถ้าหากว่าใครใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนภาษาก่อนก็ได้ หรือถ้าภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า continue อ่ะพอเรามาเจอหน้าจอนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ กดเลยดำเนินการ กดเข้ามาที่เมนูดำเนินการ ตอนแรกเราจะไม่พบหลักสูตรใดๆเลย หน้าจอจะโล่งๆแบบนี้ ไม่ต้องซีเรียสฮะ ไม่ต้องกังวลใจ คุณอาจจะดูคำว่าเพิ่มล่าสุดตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าทั้งหมดข้างล่าง เห็นไหมฮะเพิ่มล่าสุดเราก็เลือกทั้งหมดข้างล่าง คุณก็จะเห็นนะครับ อย่างเช่นกรณีตัวอย่างของตัวแทนท่านนี้เนี่ยเขาสมัครเรียนหลักสูตรที่มีชื่อว่า High Productivity Agent Class ต่างจังหวัดเอาไว้ ก็คือคลาสออนไลน์ เพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าเรียนในวันพรุ่งนี้วิธีการทำยังไง ง่ายๆเลย แค่มากดจิ้มเข้าไปเลยนะฮะ ดูดีๆนะ เข้ามาหน้าจอแรกเลือกดำเนินการ หลังจากนั้นก็เลือก High Productivity Agent ก็คือคลาสที่เราจะเรียนนี่แหละ คลิกเข้าไปครับ พอเรากดคลิกเลือกเข้าไป เกิดอะไรขึ้นในหน้าจอ ก็จะบอกชื่อหลักสูตรต่างๆ บอกผู้เรียนนะครับ แล้วก็ของผู้เรียนนะครับ แล้วก็บอกชื่อวิทยากรที่จะสอนด้วยนะครับ ทีนี้เราจะเข้าเรียนกดยังไง เลื่อนลงมาดูข้างล่างเลื่อนลงมาดูข้างล่าง เห็นไหมครับ วันพรุ่งนี้ที่คุณจะเรียน สมมุติว่าถ้าเป็นสัปดาห์ที่ 1 ก็คือวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ถูกไหมทีนี้เวลาจะเรียนทำยังไง ก็กดปุ่มตรงดำๆนี่เลยฮะ เห็นไหมฮะ เห็นตัวอักษรตรงดำๆนี่ไหมฮะ เดี๋ยวอาจารย์จะวงให้นี่เลย เนี่ยกดเข้าไปเลยนะครับ พอเรากดเข้าไปตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเห็นลิงก์ ตอนนี้นะครับที่หน้าจอที่เขียนว่าลิงก์สำหรับการเข้าร่วมประชุมโอเค หน้าจอผมถอยกลับมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง เลื่อนมาอีกนิดนึงนะครับ เห็นตรงนี้อยู่ใช่ไหมนี่ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมครับอ่ะเราก็เข้าไปเลย พอเรากดเข้าไปเลย ทุกคนจะเห็นว่า ตรงที่เขียนว่าเข้าร่วมประชุมเนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังเป็นสีเทาๆอยู่ ก็คือยังไม่ให้เข้า เพราะยังไม่ใช่เวลาเรียน เราเริ่มเรียนกันตอนกี่โมงครับ เราเริ่มเรียนกันตอน 9 โมงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ลิงก์นี้นะครับก็จะเปิด conference ให้ตอนประมาณ 9 โมงนะครับ ก็เข้ามาได้เลย พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ ระบบจะเชื่อมต่อและพาเราไปที่ WebEx นั่นเองนะฮะ แล้วเราก็จะได้นั่งเรียนแล้วก็จะพบอาจารย์พบวิทยากรต่างๆ ที่รอพบกับพวกเราอยู่ที่สำคัญครับ ใครก็ตามที่เข้าเรียนผ่านแอป AZL ระบบจะมีการบันทึกเวลาลงทะเบียนให้อัตโนมัติ ก็เหมือนกับว่าเวลาที่เราไปเรียนใน classroom ก็เหมือนกับการเซ็นชื่อของเรา ถ้าวันนี้คุณเข้าเรียนผ่าน AZL ระบบจะสแตมป์ว่าคุณเช็คอินผ่านตรงนี้เรียบร้อย ดูตรงนี้นะครับ นี่เช็คอินนะครับ เห็นเช็คอินตรงสีเขียวนี่ไหม ตรงสีน้ำเงินนี่ไหมเช็คอินตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าผ่านลิงก์ AZL นะครับ ระบบจะเช็คอินให้อัตโนมัติเลย เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าคุณผ่านการอบรมหรือผ่านการเช็คชื่อในวันนั้นในคลาสนั้นไปเรียบร้อยนั่นเองนะครับ ลองทำดูครับ มันเหมือนจะยากแต่ความเป็นจริงแล้วคือมันง่ายมาก เล่น Facebook ง่ายยังไง เล่น TikTok ง่ายยังไง AZL ง่ายยิ่งกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ